สวัสดีค่ะ เคยรู้สึกไหมคะ ว่ายิ่งเราพยายามหาเงินเพื่อซื้อความสุข ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์รุ่นใหม่ล่าสุด เสื้อผ้าคอลเลกชันใหม่ หรือทริปท่องเที่ยวหรูๆ แต่ทำไมความสุขนั้นถึงอยู่กับเราแค่แป๊บเดียว แล้วเราก็กลับมารู้สึกว่างเปล่าเหมือนเดิม แล้วก็ต้องเริ่มวิ่งไล่ตามหาความสุขชิ้นต่อไป ไม่รู้จัก วันนี้ CreatorviewBooks จะมาคุยกันถึงหนังสือเล่มหนึ่ง ที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณไปเลยค่ะ หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า The Art of Frugal Hedonism หรือศิลปะแห่งสุขนิยมแบบประหยัดของแอนนี่ เรเซอร์โลแลนด์และอดัมกรับ ที่บอกกับเราว่าความสุขที่แท้จริงและอิ่มเอมที่สุด อาจอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด และที่สำคัญแทบไม่ต้องใช้เงินเลยก็ได้ค่ะ โดยในหนังสือได้สรุปแนวคิดได้ดังนี้ part ที่ 1 อะไรคือสุขนิยมแบบประหยัด คำว่าสุขนิยมแบบประหยัดอาจจะฟังดูย้อนแย้งใช่ไหมคะ เรามักจะคิดว่าการหาความสุขคือการใช้เงิน แต่หนังสือเล่มนี้บอกว่าไม่ใช่เลยค่ะ แก่นของมันไม่ใช่การอดทน หรือขี้เหนียว แต่คือการเลือกที่จะมีความสุขกับสิ่งที่มีคุณภาพจริง ๆ มันคือการเปลี่ยนจากการซื้อความสุขสำเร็จรูป มาเป็นการสร้างและลิ้มรสความสุขด้วยตัวเองค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ แทนที่จะกินช็อกโกแลตราคาถูกทั้งแท่งแบบไม่รู้รสชาติ ลองเปลี่ยนเป็นค่อยๆละเลียดดาร์กช็อกโกแลตคุณภาพดีแค่ชิ้นเดียว คุณจะพบว่าความสุขมันเข้มข้นและน่าจดจำกว่ากันเยอะเลย นี่แหละค่ะ คือหัวใจของ Frugal Hedonism Part ที่ 2 4 วิธีค้นหาความสุขแบบติดดิน แล้วเราจะเริ่มต้นเป็นนักสุขนิยมแบบประหยัดได้ยังไงคะ หนังสือเล่มนี้มีไอเดียดีๆ เยอะมากเลยค่ะ ขอสรุปมาเป็น 4 วิธีง่ายๆนะคะ 1. ฝึกประสาทสัมผัสให้เฉียบคมขึ้น ในโลกที่เร่งรีบ เรามักจะทำอะไรหลายอย่างพร้อมกัน จนพลาดรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ไป ลองช้าลงค่ะ ลองดมกลิ่นหอมกรุ่นของกาแฟยามเช้าจริง ๆ ฟังเสียงสายฝนที่กระทบหน้าต่าง สัมผัสความอุ่นของแสงแดดบนผิว ความสุขเหล่านี้ฟรีและมีอยู่รอบตัวเราเสมอค่ะ แค่เราต้องหยุดและใส่ใจกับมัน 2. ลงมือทำเอง DIY Do it yourself แทนที่จะซื้อทุกอย่างลองเปลี่ยนมาทำเองดูบ้างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการอบขนมปังง่ายๆ ปลูกพืชสวนครัวเล็กๆ ที่ระเบียง หรือแม้แต่การเย็บซ่อมเสื้อผ้าตัวโปรด ความสุขไม่ได้อยู่ที่ผลลัพธ์สุดท้ายเท่านั้นนะคะ แต่อยู่ในกระบวนการที่เราได้ลงมือทำ มันคือความภูมิใจและความสุขที่เงินซื้อไม่ได้เลยค่ะ 3. เชื่อมต่อกับธรรมชาติ ธรรมชาติคือแหล่งความสุขที่ยิ่งใหญ่และฟรีค่ะ การได้ออกไปเดินเล่นในสวนสาธารณะ นั่งมองพระอาทิตย์ตกดิน หรือแม้แต่แค่แหงนหน้ามองท้องฟ้าและก้อนเมฆ มันช่วยเยียวยาจิตใจลดความเครียดได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อ ไม่จำเป็นต้องเป็นทริปเดินป่าครั้งใหญ่นะคะ แค่สวนใกล้บ้านก็พอแล้วค่ะ 4. ให้ค่ากับประสบการณ์มากกว่าวัตถุ ลองถามตัวเองดูค่ะ ว่าระหว่างกระเป๋าใบใหม่ กับช่วงเวลาที่ได้นั่งคุยกับเพื่อนสนิทอย่างออกรส อะไรที่ทำให้เราจดจำและยิ้มได้มากกว่ากัน สุขนิยมแบบประหยัดคือการลงทุนกับประสบการณ์ค่ะ ชวนเพื่อนมาทำกับข้าวกินกันที่บ้าน จัดปิกนิกง่ายๆ ไปห้องสมุดหรือเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ความทรงจำดีๆ เหล่านี้มีค่ามากกว่าสิ่งของราคาแพงเสมอค่ะ part ที่ 3 ประโยชน์ที่ได้มากกว่าแค่ประหยัดเงิน และสิ่งที่น่าทึ่งก็คือ เมื่อเราใช้ชีวิตแบบนี้ เราไม่ได้แค่ประหยัดเงินนะคะ แต่เราจะได้เวลาและพลังงานกลับคืนมา เราเครียดน้อยลงเพราะไม่ต้องวิ่งตามหาเงินตลอดเวลา เรามีอิสระทางการเงินมากขึ้น มีเวลาให้กับคนที่เรารัก และสิ่งที่เรารักจริง ๆ แถมยังเป็นการใช้ชีวิตที่เป็นมิตรต่อโลกมากขึ้นด้วยค่ะ มันคือการปลดแอกตัวเองออกจากวงจรของการทำงาน หาเงิน ซื้อของ แล้วก็เครียด ไปสู่วงจรใหม่ที่เรียบง่ายและเปี่ยมสุขกว่าเดิม สรุปนะคะ ศิลปะแห่งสุขนิยมแบบประหยัดไม่ใช่การปฏิเสธความสุขนะคะ แต่คือการเปิดใจรับความสุขในรูปแบบที่ลึกซึ้งและยั่งยืนกว่า เป็นการค้นพบว่าความรื่นรมที่แท้จริงของชีวิตนั้น ซ่อนอยู่ในความเรียบง่ายค่ะ วันนี้ลองดูไหมคะ ลองหาความสุขเล็กๆ รอบตัวคุณดู อาจจะเป็นการชงกาแฟอร่อยๆ สักแก้วหนึ่ง แล้วนั่งดื่มเงียบๆ คนเดียวสัก 5 นาที คุณอาจจะค้นพบว่า ความสุขที่แท้จริง อาจไม่ต้องใช้เงินซื้อเลยก็ได้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆ ชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ